อย่าเล่นกับแพท รับเป็นแฟนนาย ณภัทรตำรวจหนุ่ม แท็กสาวแฟนเก่าเคลียร์ชัดๆ แพท ณปภามาชี้แจงชัดๆสถานะความรักในรายการเผ็ดมันบันเทิง หลังเปิดตัวแล้วก็ปิดทันที นาย ณภัทร ตำรวจหนุ่มรุ่นน้องออกมาจีบหนักอยู่ในตอนนี้ ปมแฟนสาวคนเก่าทำโซเชียลดราม่า สรุปสถานะตอนนี้เป็นยังไง แอนนาถามแพทไปพูดในรายการหนึ่งว่ามีใจให้ปออันนบคือยังไง แพทชี้แจงว่าเราไม่ได้บอกว่าเรามีใจให้ปอ แต่ปอไปพูดในรายการหนึ่งว่าเราเป็นสเปค ซึ่งเราไม่รู้ เพราะปกติเคยแต่คุยเรื่องรองเท้ากัน ปอไม่เคยบอกเราว่าชอบเรา แล้วมีคนมาถามเราปอเป็นสเปคไหม แบบนี้สเปคของผู้หญิงทั้งประเทศ หนุ่มหล่อใจดีน่ารักดูแล take care หุ่นดีมีความสามารถ ทำอาหารก็เก่ง เล่นดนตรีร้องเพลงก็เพราะ เราชอบในฐานะที่เขาน่ารัก ตอนนั้นไม่รู้ว่าอยากคบหรือไม่อยาก แพทก็มีกำแพงของแพท มองว่าการอยู่ตรงนี้ดีกว่าก้าวไปมากกว่านี้ คนในวงการคบกันถ้าเลิกกัน ปอยังมานั่งทำงานตรงนี้ได้หรือเปล่า อีกอย่างปอไม่ได้ชัดเจนตามที่เขาบอกเลย แต่มันมีคนชัดเจนกว่าไง จริงๆก็ไม่ได้อยากพูดถึงคนคนนั้น ยังไม่พร้อมที่จะเปิด แต่ลูกมาเปิดก่อนไง ลูกเปิดวันที่ สิบเก้า ตอนบ่าย แม่เลยเปิดวันที่ สิบเก้า ตอนกลางคืน ก็ช็อกกันทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่ปอ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ เพื่อนสนิทแพทยังไม่รู้เลย ก็มันยังไม่ถึงเวลา แต่ลูกเปิดไปแล้ว ก็เบื่อ พูดตรงๆ พอลูกเปิด นักข่าวก็โทรมาไม่หยุดเลย ที่ลูกพูดหมายถึงใคร ใช่ผู้กองไอซ์หรือไม่ ก็บอกว่าผู้กองไอซ์เนี่ยตัดไปเลยนะ เขาเป็นเพื่อนสนิทไอซ์ พอบอกว่าไม่ใช่เขาก็ถามอีกว่าเป็นใคร แพทก็คิดว่าคำตอบที่ดีที่สุดคือลงรูป ไม่ต้องพูดเยอะ ถามว่ามีข่าวว่าผู้ชายคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว แพทกล่าวว่าใช่แล้วก็เคลียร์แล้ว ที่เปิดแล้วปิดก็เรื่องนี้แหละ ฟังไว้นะ ต้นเรื่องฟังไว้นะ จริงๆอยากให้ถามเขาเอง เรื่องนี้เป็นประวัติการมากๆ อ่านคอมเมนต์เพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด บอก หก ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งยินดีกับพี่ ตื่นมาแม่โสดแล้วหรอ แพทก็ไม่รู้ช่วงที่คุยกัน มารู้จักคอมเมนต์เพจของเจ๊มอย แพทเลยคอมเมนต์ถามเขาเลย แท็ก ไอ จี ถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ถามตำรวจหนุ่มคนนี้หรือเปล่าที่เป็นแฟน แพทก็คนจริง อย่ามาเล่นกับแพท หลังเปิดตัวเขา เพจเจ๊มอยเอาไปลงแล้วก็มีคนพยายามมาแฉเขาเรื่องของผู้หญิงคนนี้ แพทก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แพทไม่รอคำตอบ แพทเจอคอมเมนต์ แพทก็ปิดเลยไม่คุยกัน เลยขี้เกียจฟังตัดไปก่อน สรุปเคลียร์กันว่ายังไง แพทกล่าวว่าเขาบอกว่าคนนั้นคือคนเก่าที่เขาไม่ได้บอกใครว่าเขาเลิกไปแล้ว มันดันมีทริปสุดท้ายกันก่อนทริปสุดท้ายที่พัทยา ก่อนที่จะเลิกกันห้าวัน จากนั้นเขาขอเราคบ ซึ่งแพทไม่เคยรู้เรื่องผู้หญิงคนนี้มาเลย ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แพทไม่เคยรู้เลย มารู้ตอนวันลงรูป ถ้าวันนั้นไม่ลงรูป ก็ไม่มีวันรู้ถึงเรื่องนี้ แพทถึงโกรธมากๆ เพราะแพทไม่ควรอยู่ในสถานะแบบนี้ เพราะแพทระวังตัวเองมากๆ เราถามแล้ว ดูทรงเขาแล้ว ดูจากที่บ้านเขาแล้ว ไม่มีใครพูดถึงผู้หญิงคนนี้เลย สรุปเขาเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นในทริปนั้น เป็นทริปสุดท้ายที่เขาเคลียร์กัน หลังจากเคลียร์เขาก็ถึงกล้ามาขอคบกับเรา แพทคุยกับเขา เนื่องจากแพททำรายการหนึ่งในช่อง YouTube รับสมัครเฉพาะคนโสดนาบซึ่งเป็นหลานสาวของแพทแนะนำคนนี้เข้ามา แนะนำตำรวจเข้ามาว่าโสด อยากให้มาออกรายการ เราถึงเริ่มต้นคุยกัน เราถึงไม่รู้มาก่อน ถ้าเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น เช่นถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่เข้าใจ หรือคนในโลกโซเชียลไม่เข้าใจ จะคิดว่าแพทไปแย่งคุณหรอ ซึ่งแพทไม่เคยคิดที่จะแย่งผู้ชายใครอยู่แล้ว แพทมีปัญญาหาเองได้ค่ะเมื่อถามว่าสถานะกับตำรวจเป็นยังไงบ้าง แพทหัวเราะและตอบว่าก็เป็น ตอนนี้ก็มีตำรวจอยู่คนเดียว โอเคไหมคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด